สวัสดีค่ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะก็ว่างๆ ค่ะพี่น้อง ก็ได้เข้ามาสวนนะคะ สวนหย่อมสวนดอกไม้เฮานี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ช่วงหน้าหนาวปีกายนะคะ ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ก็โดนฝนไปก็บ่ได้ดูแล เพิ่นก็ยุบลงหลายค่ะ ก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ก็เลยมาฟื้นฟูเพิ่นค่ะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ว่างงานแหน่ ก็หาเวลาว่างล่ะพี่น้อง มาฟื้นฟูดูแลใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นนะคะ อันใดตากแดดก็เข้าร่มไว้เนาะพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากนี่ไม้ประดับนะคะ กลุ่มนี้เพิ่นจะบ่ค่อยมักแดดจัดนะคะ ก็เลยยกมาไว้ในร่มรำไรเนาะพี่น้อง แดดรำไร ก็บ่ทันได้แล้วดอกค่ะ นี่นะคะ นี่ใบเพิ่นจะลวกโดนแดดหลายค่ะ ก็สิได้ปรับเปลี่ยนหม้องวางใหม่ค่ะพี่น้อง ก็บ่ทันได้แล้วค่ะ บ่ทันได้แล้วดีนะคะ ก็ได้ขยับบางส่วน อันนี้บอนสีนะคะ ก็ปลูกไว้ช่วงที่มันราคาแพงๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ราคาตกหลายแล้วค่ะ นี่เพิ่นยุบนะพี่น้อง ใบเพิ่นยุบเบิด ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้นะคะ ใบยุบ กำลังสิเอามาดูแลกำลังสิเริ่มออกใบใหม่ค่ะ กำลังเริ่มออกค่ะ ช่วงฝนเมื่อกี้นี่ก็ตายไปหลายค่ะพี่น้อง กำลังฟื้นฟูใหม่ เสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ โดนฝนหนักๆเมื่อกี้ค่ะ หลังจากที่โดนฝนหนักๆก็โดนแดดอีกค่ะพี่น้อง ใบไหม้ไปหลายค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ เฮ็ดไว้พอได้เบิ่ง เวลาว่างๆพอได้ย่างมาเบิ่งก็มีความสุข ความสุขตั่ว ปลูกไว้ ซื้อมาราคาแพงๆ ตอนนี้ก็ถูกแล้วค่ะ ราคา ปล่อยให้เลื้อยขึ้นต้นไม้ไปค่ะ อันนี้เพิ่นกายบ่พี่น้อง คืองามแท้ พิงค์สปอร์ตนะคะ พอได้เบิ่งได้แยงเนาะพี่น้องเนาะ มุมพักผ่อนค่ะ บ่ต้องคิดหยังหลาย ปลูกไว้ก็พอได้เบิ่ง สบายใจดีค่ะ อยู่กับต้นไม้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ พามาเบิ่งต้นไม้ซื่อๆค่ะ พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ